สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC พาขี่รถเล่น <laughs> เออ บ่ได้ไปดอก อย่าเพิ่งเอาลงเด้อ คุณแตกตื่นกันแล้ว เสียวอยู่บ่ ว่าจะไปจอดลงแล่นลุลุๆๆ มาเลยนะ ไปขึ้นบ้านใหม่ ไปจอดลงผัดสิแล่นลุลุๆๆ อีกล่ะ เออ หมู่นั้นเพิ่นก็สิไปแล้วคิดว่า ไปออกไปถ่าเขาพุ่น น้ำโมน้อยบ่เห็นเลย น้ำโมน้อยไปแล้วบ่ เดี๋ยวอยู่บ่พี่ไป อันนี้ก็อยากไปแต่นะเขา ไป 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 หาหมู่ทางหน้า ถ้าพี่บุ๋มบิ๋มก่อนก็ได้พุ่น เพราะพี่หมู่ยัง ไปเลย ฮะ พุ่นเดพุ่นหมู่เขาอยู่ทางหน้าพุ่น ไปหลายอยู่ค่ะ เห็นเพิ่นออกไปแน่แล้วก็มี ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ของพลายสตางค์ <laughs> ฮ้องหาคุณนาย บ่ต้องฮ้อง บ่ต้องฮ้อง พี่ป้ายยังขี่มาวนอ้อมให้เห็นอยู่ เลยคิดฮอดอยู่บ่เซา ไป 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 เออ ฮ้องหาแล้ว ฮ้องหาแล้ว ไป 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 นั่น ว่าแล้ว ไป แล่นมา บอกว่าอย่าเพิ่มมา อย่าเพิ่มมา ท้อง ท้องก่อน โอ้ย แล่นเซาหาภาพมาโลด ไป ไป บอกว่าให้รอไปก่อน บัด <laughs> ขี่มาตัดหน้าก็เห็นก็อยากมาทันตัว เอาพุ่นเด้พุ่น เอามอไซค์มาหับล่ะ เออ มาหับก็หับไปโลด ไป บ่ต้องมาดอก ไป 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 บ่ต้องเอา พุ่น ทั้งพุ่นฮ้องอีกแล้ว
โอ้ ว่ามาที่ง่ายอย่างไรมันมาเลย
ว่าล่อไปได้แล้ว ผัดแล่นวนมาเห็นกันอีก ไป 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 หางสีกระเดกระเดอยู่ ไปไป มันคือฮ้อนแต่เว็นแท้มื้อนี้ แต่นั้นแล่นบักอย่างเร็วเลยติ ย่านเขาให้กลับคืน ใส่ โอ้โหแล้ว เฮือนกลางป่า กลางโคก
พูดแล้วมีน้ำพร้อม
<laughs> มีสระน้ำพร้อม ไปไป ตังบ่ได้มาดอก โอ้ย ท่องมาแล้ว ส่งตัวแทนมาล่ะ <laughs> พี่บุ๋มบิ๋มห้อง ไกลอีกแล้ว บ่แม่นเสียงพระเทศน์อยู่พุ้นติ ถ้าพุ้นก็ไปบ่ได้เสียงฮ้อง <laughs> ไปไปไป ฮ้อนอีหลีนะ นั่น บอกว่าอย่ามา ป๊าดน้ำฝนคักอีหลีเนาะ ท่วมเขาเลย พอดีเลย ลงน้ำให้น้ำแล้วนักมวย บอกให้อยู่กับพี่ไป เขาเพิ่นก็พอดีเลยน้ำท่วม <laughs> ฮอดกันแล้ว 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 พี่อุ๋งอิง โอ้ พี่หยังก็บุ๋มบิ๋ม งวกซ้ายงวกขวาอยู่ เอา อยากออกก่อน แซงอย่างเดียว อุ้มฟ้าว อุ้มฟ้าว
ไปเลย
อุ้มฟ้าว
ไปแล้วดู
เออ
ตามแล้วทีนี้
ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อยนี่เก่งแท้ ไปหม่องใดก็บ่มีตื่น
ติดหมู่แล้ว เริ่มติดแล้ว
ติดหมู่แล้ว
เริ่มฮู้แล้ว ก็พาไปไสไปไส แต่ก่อนย่าน
อันนี้ก็ไปได้ แต่ว่าต้องเอาหมาไปนำ ว่าผูกไว้ก็บ่อยู่ หมาก็ได้ งวกซ้ายงวกขวาอยู่
มองไปเห็นอยู่นะ แต่ก็เดินไปอีกประมาณกิโล ไปเรื่อยๆ ค่ะ ทางเยอะมาก
บอกว่าอย่ามาท้อง บอกให้อยู่บ้าน
การเชื่อนะ เธอ จานมา อยากจะเล่นดินบอกว่าอยากเคยได้เล่นดินทราย เดินมาอยากเล่นดินไปด้วย ขาถึง
ทองไอ้ทองอย่าไปไล่ไก่เพิ่นเด้อ
ป้าพี่วุฒิเท่าขนาดที่แต่งโต้เป็นโก้แต่งกันนั่น
<laughs>
โอ้ งานหมดรางวัลเนาะหารางวัลมาให้ ไปลูกไปพากันสิพากันดำหน้าหู ย่างเล่นตุ้ม
แวะลงลำนาให้เขาหน่อย
ไปไปไปอู้ หัวตัวบักใหญ่เลย บ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน ย่านหยังย่านงัว เห็นงัวใหญ่ติ ชายทองเอ้ย ทั้งแลนไปทั้งแลนลงน้ำไปพร้อมฮ้อน บอกว่าอย่ามาอย่ามา ให้อยู่กับบ่อยู่ อยากมา โอ้โหใกล้สิถึงแล้วค่ะพี่น้อง จมอหย่างเนาะ ไปไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ